เฮ้ย ตัวอะไร พลังไม่ตาย เฮ้ย
ไม่ต้อง อ้าวฟอสหาย
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับ
ให้ลงเซวานี่นะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ระวังด้วย
ฮัลโหล
ลง
ฮัลโหลครับ
ลง
เซวานี่
ฮัลโหลครับไอ้เต้า
ลงไหนครับ
ผมลงโพครับมีใครลงโพไหมครับ
ลงไหนครับ อ๋อกูไม่ลงกับมึงหรอกครับ
มาดิก็โปก็มาดิลง
อ่าลงโพก็มาดิเออเออก็มาดิ
ลงแดลงแด
เออ เก่งมากมั้ง
กูชอบปะเก่งมากมั้งด้วย
ลงโปรใช่ไหมครับลงโปรใช่ไหมครับ
อยากเจอโพอะครับอยากเจอโพอะครับ
โอ้จะรีบโดดไปไหนเนี่ยกูยังคุยไม่เสร็จเลย
แกว่งเท้าหาเสี้ยนจริง
การจิ้งจกเห็นเปล่า
ลง
เฮ้ยแม่งจิ้งจก
เอ้ย
มีจิ้งจกเปล่า
มาเมืองเรา
จิ้งจกว่ะ จิ้งจกว่ะ
ตามเก็บจิ้งจกดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวตัวแดงก็น่าจะโดนอ่ะ
เออเออไอตัวแดงแม่งจะโดนพลังไฟพ่นนะเว้ยระวังด้วย เฮ้ยมันเริ่ม
จี
อยู่
แล้ว
จีโคตรสวยเลยทุกคน
รอบๆมัน อยู่รอบๆมันก็โดนนะ
ตัวแดงคืออะไรวะ
เฮ้ยมีคนเห็นไหมนะ
ฟอสฟอสเฮ้ยมีคนว่ะ
สไปเดอร์แมนเปล่า ตัวไหน
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนเอามันก่อน
เพื่อนสวัสดีครับแบกด้วยนะครับเพื่อน
เฮ้ยแม่งเสียงปรึกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหันหน้ามาทำอย่างนี้เพี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มึงอย่าไปอยู่ในวงแดงมึงอย่าไปอยู่ในวงแดง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวระวัง
กูไม่ได้อยู่ในวงแดงไอ้สัตว์
มึงอย่าไปอยู่ในวงแดง เออไม่โดนหรอกถ้าไม่อยู่ในวงแดงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งหันหน้ามาทางนี้หมายความว่าไงวะ
ระวังด้วยนะระวังด้วยนะ
ชอบเสียงเพื่อนที่เป่งเลย
เฮ้ยแม่งต้องเอาคนก่อนเนี่ย
คนอยู่แถวกูเนี่ย
โอเค
เอาปืนก่อน
เราจะไม่สนใจไอ้ตัวใหญ่ที่เดินอยู่
กูเอาปืนก่อนกูไม่มีปืนไอ้สัตว์
ไม่สนเอาคนก่อน
เฮ้ยอย่าร้องดิ
ร้องหาแม่มึงเหรอ
เฮ้ย เอามันเอามัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่นี่
จานคนอยู่กู
ตอนกูยังไม่มีปืน
หมดหมดหมด ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
มันเอาอีกแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยได้ของอะนะมันตายแต่ไม่มีรถไปเอา
ไปไปเอา เอาคนก่อนเอาคนก่อน เคลียร์คนก่อน
เอ้ยเฮีย
จานฟุกอยู่กับมึงเลย เฮ้ยแม่งมีคน
กูมีแค่ลูกซอง
มีคนมีคนมีคนตรงไอ้บอสแดง
แดงแดงใช่ไหม
โอ้ยหนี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 
โอ้โหเฮียเฮียเฮีย
มึงเอามันไปที่อื่นก่อน
เฮ้ย
มันเล่นกูอยู่
กำลังมากำลังมา
ช่วยกูด้วย
ไหนโอ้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 
กูกูกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
โอ้โห
อยู่บ้านนี้เลย
แตกอีกแล้ว
บ้านกูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อยู่ดาดฟ้าอยู่ดาดฟ้าจอน
โอ้เต็มตีนเลย
โอ้โห ชิบหายละ กูอีกแล้วเหรอ
จานฟุกเลือกเลย
ก็ก็เฮียละ
โดนเต็มตีนเลย
ยอ
เอ้า
เห็น
โคตรเท่เลย
จะลงที่เดิมไหม
เอ้ยฮอลล่าโคตรเท่เลยเพื่อน
แล้วจะไหนจะซื้อของอะไร
พ่อเป็นดีเจเลยสัตว์
ไปหาเอามึงบอยเอา
แล้วกูเปิดเพลงแล้วไม่หนักหัวใครไอ้ฝัด
หนักหัวพวกกูเนี่ยไอ้เวน
โอลิเกะกูป่ะไอ้เหี้ย
หนักไม่ยิงหน้ามึงอะกูจะไปยิงหน้ามึงอะ
เฮ้ยเอาดิ
โอลิเกะมาไอ้สัตว์โอลิเกะแล้ว
กูเป็นดีเจเหรอไอ้สัตว์จะเล่นเกมจะฟังเพลงเย็ดไหม
เรื่องกูไอ้เหี้ยกูลาลิสาแล้วมึงเป็นควยอะไรป่ะไอ้เหี้ย
ไอ้หัวเครื่องหัวเครื่องไงหัวเครื่องนั่นหนักหัวพ่อมึงไงไอ้สัตว์
เป็นดีเจเหรอ
แล้วมึงควยอะไรล่ะ
ใครเอากูไปอวดหัวเครื่องวะ
อย่าเก่งแต่ปากโดดไอ้เหี้ยโดด
ใครเอากูไปอวดหัวเครื่องวะ
<laughs>
ฮะ
อะไรวะ
การโผล่หัวเครื่องได้ไงวะ
กูจะไปรู้หรือ
ใครเอากูไปอวดหัวเครื่องวะ
น่าจะมีนะ
เอ้ยเส้นทางก็ซิล่าว่ะ
เมืองนี้เล่นยากนิดนึง เราจะไปเอาบอสแดงไงแล้วก็เลยลงตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็มาดักศูนย์วิจัยสุดท้าย เดี๋ยว
ไม่ไม่น่าใช่นะ
เดี๋ยวแมงมุมมา
มามาได้ไง
Watch out! Watch out!
ดำดินไปแล้ว
ยิงแมงมุม
เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่จัดมันจัดมัน
ฆ่าไปเลยกูไม่มีปืน
โอ้ย อีเหี้ยเอ้ยเกือบล่วง
อ้ายิงไม่ทัน กูเพิ่งได้ปืน
กูไม่ทันยาน้ำไกลเลยกัดแรงชิบหาย
ตัดเจ็บอยู่แมงมุมอ่ะ
มันเป็นปูไม่ใช่เหรอ crab อะ crab อะ
ปูปูแดงปูแดง
rock rock crab
อ่ะอืม
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
มีอีกเหรอวะ
อ้าช่วยด้วย
เออ
ขอแจมด้วยครับ
เฮ้ยสปอนต่อหน้ากูเลยตกใจหมดไอ้ห่าอยู่ดำดินโผล่หน้ากู
อ้าวแล้วมันมาจากไหนอะตรงนี้มันไม่ใช่พื้นที่บอสไม่ใช่เหรอ
มันจะโผล่มาเรื่อยๆมันสปอน
มันมันโผล่ได้โผล่ได้
อ้าวเหรอ
เพราะมันเป็นกอซิลล่า
ก็เพราะว่ามันกอดยังไงเหรอ
เดี๋ยวเก็บเขียวไว้ฮะ
อ้าวไม่เล่นเหรอ
ไม่มีปืนเขียว ถึงตีนใครวะ
ตีนก๊อตเอง ก๊อตไงจะใครล่ะ
ก๊อตที่เป็นนักร้องอะนะ
ใช่ก๊อตจักรพันธ์ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความลับจากใคร
ปิดด้วยเน็ตได้ไหม
เฮ้ยใจเย็นนะ
มีเขียวให้ร้อยแปดสิบ
เอามา
มาเอาทองมาแลกกูได้
ฮะ
ส่วนทองมาแลกได้ไม่มี
กูศูนย์เลยเนี่ยกูไม่มีเลยเนี่ยกูมีแต่ฟ้ากับเขียว
มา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 หาพี่น้อง
ได้เลยลูกเพ่วันนี้กูจะให้มึงเป็นลูกเพ่หนึ่งวัน มาแล้ว
อะไรวะไม่ไม่เจอ เอ็ม โฟร์ เลย
กูใส่ชุดลิเกอยู่เฮ้ย มีท้ายเอ็มนะครับ
ยังไม่มี M เลยครับ
เอ็มร้อยใช่ป่ะครับ
เฮ้ย เอ็ม โฟร์
ใครมา
ไปยังไปยัง กูกู
ไปดิบอสเขียวรอเราอยู่
กูพร้อมละ
ไปเอา ไปเอาของที่บอสเขียวได้ไปจอนนะ
แต่กูไม่มี
หารถก่อน
ครับ
เออแต่กูไม่มีรถ
เดี๋ยวว่าแต่บอสเลยรถยังหาไม่ได้เลยเนี่ย มี buggy คันหนึ่งอะ
อะไรวะ วันทับบักกี้กูกูไปกันสองคนก็ได้วะ บอสเขียวยิงกันสองคนได้
หารถอีกคันหนึ่งเพิ่มไหม
นี่ไง buggy นี่ buggy บ้านนู้นอะ
Marked a location.
โหความรู้สึกช้านะมึงเนี่ย
กูมองแมปอยู่ ฝากหาน้ำมันด้วยครับ เฮ้ยมีอยู่นี่หว่า
มันมีน้ำมัน
มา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 รับแล้ว
buggy จำนวนสองคัน
ยิงบอสกันเถอะไปยิงบอสสื่อกันเถอะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เพื่อนอยู่บนรถเพื่อนโดนตบนะเว้ย
โดนโดนโดน
โดนดิโดนโดนได้ว่ามันอยู่ไกลยังวะ
กูก็คิดว่าเออไม่ จะชนทำแมวอะไรหรอเออเอากูไปด้วยเลยอะ
เอ้ยเพื่อนไอ้เบอร์สองอะ
รับเบอร์สองเลยเดี๋ยวกูไปกับจันทาย
ไปด้วยกัน มึงจะไปหาพี่ก๊อตเหรอไอ้เหี้ยนี่ เพื่อนไปกับกูไปกับกู ไปไปยิงบอสกัน
เฮ้ยบอสแดงโดนเอาไปแล้วนี่
ไม่ใช่เหรอ
ตรงเนี้ย
เฮ้ยบอสเอ้ยเบรกเบรกเบรก มัวจะมองบอสแดงเมื่อกี้ ต่อไปบอสเขียวว่ามาแน่ว่ะจาน
เออแม่งดักบอสเขียวอยู่
ดักดักดักปะล่ะดักปะล่ะ
ได้ยินเสียงปืนมาแน่เดี๋ยวรอก่อน
มันมามันมาแน่นอน
แต่วงมาแล้วนะ
เอาไงอะ นี่ไง
เฮ้ย
นี่มามาแล้วมาแล้วมาจริงด้วย
มันอ้อมว่ะ
ไม่มันไม่เอาเหรอ
มันมีรถซิ่งอยู่อ่ะ เฮ้ยมันจะมาเอารถเราวะเนี่ย
เออวะ อ้าวไอ้เหี้ย
This way to the safe zone.
มันมาหากูไอ้เหี้ยแม่มึงจัด ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลยกู
มันไม่ได้ยินเสียง
เข้าใจกูยังอ่ะ
เอ้ยมันมีมีคนมีคนอยู่นู่นมีคนอยู่นู่น
Marked a location.
แต่แย่งกันรอกูด้วย ไปเถอะไม่มีเลือดแล้ว
จะอยู่ทำคุแล้วครับไปสิครับ
โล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 
เข้าวงดีครับ แต่ก็ต้องระวังไอ้ตี้นั้นด้วย
มันมีรถเร็วกูว่าน่าจะพุ่งไปแล้วไกลแล้ว
อืมไกลมากแล้วล่ะ
เออ
มันมีคูเป้กูได้ยินอยู่
เป็นรถ
เหินหาแม่มึง
เฮ้ยจานจานเห็นไหมเห็นไหม
หึ คนเหรอ
Watch out!
เออ บักกี้ฝั่งนู้นเลย
Watch out!
ใจเย็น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 
ไปฝั่งเนินอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย
ไปก่อนละ
อะไรวะนั่นน่ะ
ผ่านผ่านมานะ
กูกูก็ขับผ่านเหมือนกันบ๊ายบาย
เฮ้ยกูเห็นว่ะ
กูเลือดน้อยวะ ตบปั๊ม
น็อกน็อกน็อก
เอ้า
สวย
ทิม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 ไปไปไปครบครบครบ
เพื่อนเพื่อนไป
จอดเนินนะ
ไอ้เพื่อนแม่งขับรถว่ะ เฮ้ย
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยสัตว์
บอลบอลบอล
เฮ้ย แม่งชนกู จาน
เออยิงอยู่
จานตรงตรงกูมีตัวนึงตรงกูมีตัวนึง
ลงแล้วลงลงลง
หมดตี้หมดตี้
หมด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 
หมด ไปไปไปเข้าวงเข้าวง
เกาวง
ไอ้เหี้ยแม่งชนกู
เก็บของก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งชนกู
หมดหมดหมด
เห็นจะจะเลยเมื่อกี้
กูหันมาทีเฮ้ย
กูกูก็ชนวะเฮ้ยมี เอ็ม โฟร์ อ่ะอาจารย์
Awesome.
ได้แล้วได้แล้ว
มียาน้ำให้กูไหม ศพอยู่ไหนมั้งวะ
มีอยู่
มีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้าง
โอ้เลย
เฮ้ยมีรถมา
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮีย
สองคันเลย เฮ้ยกูอีกแล้วเหรอ
เฮียข้างหลัง
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยฆ่าได้ตัวหนึ่ง
โหอะไรวะ
เออ จะได้ป่ะกูยิงล่วงรถไปตัวหนึ่ง
ตายตัวหนึ่ง
อย่าไปล่วง ต่อหน้าศัตรู
เฮ้ย airdrop อยู่กลาง
ใช่ป่าวะนั่นอะ ใช่ป่ะนะกลางถนน
กลางน้ำ เมื่อกี้กลางถนนเมื่อกี้
อ๋อ buggy
เรา
buggy buggy พวกเรา
เฮ้ยวงอยู่
เอ้ย
เราโอ้ยเหี้ยจาน
ลงเหอะลงเหอะกูกู
ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งรถฮอก
เอออย่างน้อยกูรู้แล้วว่าพวกมันอยู่ไหน ไอสัตว์ยิงใหญ่แล้วไอ้เหี้ยนี่
กูเอาไปตั้งบังเกอร์ตรงหิน
อยู่ฝั่งรถฮอกไปสำรวจมาแล้ว ไง
สุดสุด
เอาลงอย่างนิ่มนวล
อ้าวอย่างอย่างน้อยอย่างน้อยกูรู้แล้วไงว่าพวกมันอยู่ไหนกัน แต่รถแต่ฝั่งนั้นมันในนี่ไม่ใช่เหรอวะมันติดวงไม่ใช่เหรอวะ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมสตาร์ทไม่ติดแล้วอ่ะ จะฟุกไม่สตาร์ทไม่ติดแล้วอ่ะ
อ้าว
มึงต้องนั่งด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
เอ้า
น้ำมันหมดเหรอน้ำมันหมด
วะ ไม่ไม่รู้อ่ะ
น้ำมันหมด
รู้แต่เราสเกลเจอเมื่อกี้
อย่างน้อยกูรู้แล้วว่าพวกมันอยู่ไหน
เนี่ยฝั่ง mark อะมันมาแน่เฮ้ยเราเราสวยนะที่เราอะ
เออ
รอเช็คริมน้ำริมสะพานได้เลย
กูเช็คสะพานนะกูดูสะพาน
โอเค ดูตรง airdrop ริมน้ำ
มันโคตรเงียบ
กูรอดูข้างหลัง
อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอยู่ฝั่งรถฮอปหมดเลยจานเมื่อกี้
โดนฮอกหมดเลยใช่ไหม
อ๋อ
เออฝั่งฝั่งนอกวงหมดเลยอะฝั่ง mark กูอะ mark เหลือง
อ้าว
แถวเมืองน้ำอะไรมีเพียบเลย
เฮ้ยแม่ง
ยังไง
ฝั่งเราไม่มีเลยเพราะเราโดนยิงกับฝั่งนู้น
ยัง ยังไงมันก็มาเว้ยยังไงมันต้องมา
มันไม่ว่ายน้ำขึ้นมาก็ไอ้นี่มาแหละ
สะพาน
หามุมแบบดีๆไว้อะ
เอ้ยตรงไหนวะ
นั่นไง
ตรงไหนวะจอน
ตรงนี้
Watch out!
ตรงนี้ไปแล้ว
มีตัวเดียวเหรอ
อืม
มีหลายตัวมันน็อกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจานจานจาน
ไม่
ฝั่งนี้ฝั่ง นี้
Watch out!
มีเสียงมีเสียง
ได้ได้
มีเสียงคนยิงอักฝั่งนี้
บังอาจมาก
ตดชิมิกูแห้งไปแล้วตัว
มันโดนวง เฮ้ยเชี่ยวงขวา อยู่นอกวงอยู่นอกวง
อยู่นอกวงยิงดักได้ดักได้ดักได้ หาก่อน มันชื่อเจมส์กูจำได้ตายแล้วเจมส์ตายแล้ว โดนวงตายแล้ว
ไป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  เสียใจว่าบินไม่ได้พารามอเตอร์กู
เฮ้ยเหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัว
ไปดิ ขี่รถล่าเลยไปจ้าฟุกมา
ไปดิ เอ้ย จอนเจอเหรอ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
เอ้ยจอนใกล้เอ้ยจานใกล้ๆเลยมีมีเสียง จานกูเจอแล้ว อยู่หินข้างหน้ามึงอะหินข้างหน้ามันขึ้นมาแล้ว
ไหนอะ
เนี่ย
เหรอจัดดิ
Marked a location.
จัดดินะยิงมัน
เนี่ยไม่เห็นเหรอ ชน <laughs> ไอสัตว์เอ้ย
เอ้ย
Victory belongs to us. Victory belongs to us.
เหี้ย
คงเหวอขับรถแวบๆอะ
อะไรครับเนี่ย
เกมอะไรวะเนี่ย
เกมยิงมอนเตอร์
ฟาร์มมอน